สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ในวันนี้มาพบกับภาษาท่าน่ารู้ by คุณครูหนึ่งฤทัยกันนะคะ ในวันนี้คุณครูหนึ่งฤทัยมีความรู้เรื่องภาษาท่ามาฝากนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนกันค่ะ หากพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะคะ ภาษาท่าหมายถึงการนำท่าทางต่างๆและสีหน้าที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น คำพูด กิริยาอาการ อารมณ์ ความรู้สึก มาปฏิบัติเป็นท่าทางทางนาฏศิลป์ไทย โดยมีความหมายแทนคำพูด และมีความสอดคล้องกับจังหวะเพลงและการขับร้องนั่นเองค่ะ ภาษาท่าสามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะ หนึ่ง ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด สอง ภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการ สาม ภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกภายในค่ะ หนึ่ง ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด หมายถึงการนำท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยแทนคำพูดเพื่อสื่อความหมาย เช่น ฉัน เธอ ท่าน ปฏิเสธ ท่าเรียก ท่าไปค่ะ มาฝึกปฏิบัติภาษาท่าแทนคำพูดกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนมาฝึกปฏิบัติตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าตัวฉัน วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายจีบหงายระดับอก สาม มือขวาเท้าสะเอวค่ะ วิธีการปฏิบัติท่าตัวฉัน ท่าเธอ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายจีบหงายระดับอก สาม มือขวาจีบส่งหลังค่ะ การปฏิบัติท่าเธอ ท่าท่าน วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายตะแคงมือระดับศีรษะ สาม มือขวาจีบส่งหลังนะคะ การปฏิบัติท่าท่าน สามารถปฏิบัติได้ดังนี้เลยค่ะ ท่าปฏิเสธ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายจีบส่งหลัง และ สาม มือขวาตั้งวง ส่ายมือเล็กน้อยค่ะ วิธีการปฏิบัติท่าปฏิเสธ ท่าเรียก วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายลากจีบเข้าหาตัวเอง และ สาม มือขวาจีบส่งหลังค่ะ วิธีการปฏิบัติท่าเรียก ท่าไป วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายจีบส่งหลัง และ สาม มือขวาม้วนจีบ แล้วปล่อยตั้งวงค่ะ การปฏิบัติท่าไป สอง ภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการ หมายถึง ท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยแทนกิริยาอาการ อิริยาบถต่างๆ เช่น ยืน เดิน และนั่งค่ะ มาฝึกปฏิบัติภาษาท่าที่ใช้แทนกริยาอาการกันนะคะ พร้อมแล้วมาฝึกกันเลยค่ะ ท่ายืน วิธีปฏิบัติ ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายวางทาบที่ต้นขา และ สาม มือขวาจีบหงาย ระดับสะดือค่ะ วิธีการปฏิบัติท่ายืน ท่าเดิน ท่าเดินจะมีสองลักษณะด้วยกันนะคะ นี่คือท่าเดินในแบบที่หนึ่ง วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายจีบหงายระดับสะดือ และ สาม มือขวาตั้งวงระดับสะดือค่ะ วิธีปฏิบัติท่าเดินในแบบที่สอง หนึ่ง ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายจีบหงายระดับสะดือ และ สาม มือขวาตั้งวงและลากออกข้างลำตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูการปฏิบัติท่าเดินกันนะคะ ท่านั่ง วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือซ้ายวางทาบที่ต้นขาบริเวณด้านนอก สาม มือขวาวางทาบที่ต้นขาบริเวณด้านในค่ะ วิธีการปฏิบัติท่านั่ง สามารถปฏิบัติได้ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ สาม ภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกภายใน หมายถึง ท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยแทนอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของมนุษย์ เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ และรัก มาฝึกปฏิบัติภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกกันนะคะ ท่าดีใจ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายจีบคว่ำระดับปาก สาม มือขวาจีบหงายระดับสะดือค่ะ วิธีการปฏิบัติท่าดีใจค่ะ ท่าเสียใจ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะให้ก้มหน้าเล็กน้อย สอง มือซ้ายทาบบริเวณหน้าผาก สาม มือขวาจีบหงายที่ระดับสะดือค่ะ การปฏิบัติท่าเสียใจ ท่าโกรธ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางซ้าย สอง มือซ้ายแตะหลังใบหู สาม มือขวาจีบส่งหลังค่ะ วิธีการปฏิบัติท่าโกรธ ท่ารัก วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ศีรษะเอียงทางขวา สอง มือทั้งสองข้างจีบคว่ำทาบบริเวณฐานไหล่ค่ะ การปฏิบัติท่ารัก และนี่ก็คือความรู้เรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่คุณครูหนึ่งฤทัยนำมาฝากนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากใครชมคลิปนี้แล้ว ชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ครูหนึ่งฤทัยศรีคล้ำ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปการสอนดีๆ เพื่อนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนต่อไปค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ